กราบ ท่ารำการใช้มือ
จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้ง
สาม
จะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้ง
สี่
จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้ง
สาม
จะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะทิ้งจงทิ้ง
หนึ่ง
จะจงจะทิ้งจงทิ้ง
สอง
จะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้ง
สี่
จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า
ตุ๊บ
ทิ้งทิ้ง
หนึ่ง
ตุ๊บทิ้งทิ้ง
สอง
ตุ๊บทิ้งทิ้ง
สาม
ตุ๊บทิ้งทิ้งสี่ตุ๊บทิ้งทิ้ง
ห้า
จะจงจะทิ้งจงทิ้ง จะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้ง
ห้า จงจะทิ้งจง ทิ้งหนึ่ง
จะ
จงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสามจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจง ทิ้งห้า จ
งจะ
ทิ้งจง ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสามจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจง ทิ้งห้า
จงจะทิ้งจง ทิ้งหนึ่ง
จะจงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสามจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสี่
จะจง
จะทิ้งจง ทิ้งห้า
จะทิ้งจง
ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสามจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจง ทิ้งห้า
จะทิ้งจง
ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสามจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจง ทิ้งห้า
จะจงจะทิ้งจง
ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสามจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจง ทิ้งห้า
จะจงจะทิ้งจง
ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสามจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจง ทิ้งห้า
จงจะทิ้งจง
ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจง ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจง
ทิ้งสามจะจง
จะทิ้งจง ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจง ทิ้งห้า